Get up to speed.
You have defeated an enemy.
How many fingers?
Double kill.
How many?
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
Get up to speed.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Ultimate. Double kill.
How many are here?
The tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Double kill.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ROV นะครับ วันนี้เรามาเล่น Hero The Flash ครับผมThe Flash ที่ผมเล่นเกมนี้ก็เอามาป่านั่นเองครับ
I must protect everyone I love.
ก็สำหรับThe Flash นะครับผมสามารถเล่นได้ทั้ง2ตำแหน่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นป่าหรือว่าตำแหน่งเลนกลางนะครับผม แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวผมเนี่ยชอบเล่น jungle มากกว่าครับผมเพราะว่าผมว่ามัน สามารถเดินเกมได้เร็วดีครับผม สำหรับ rune แล้วก็พลังแฝงนะครับผมก็ตามนี้เลยครับผม ส่วนไอเทมนะครับผมก็ตามนี้เลย ก็เดี๋ยวต้องฟาร์มไปก่อนครับ แล้วเหมือนจะมีประเด็นที่เลนล่างครับผมนี้เราต้องเข้าไปช่วยเพื่อนนิดหน่อย ทีนี้เสร็จแน่ครับ เรียบร้อย1ตัว นี่เหลือย้อนครับ ยังไงก็ตายครับผมต่อยธรรมดาไปเลย แล้วก็กลับมาฟาร์มต่อครับผม ตาม step แล้วช็อตนี้นะครับผมดูเหมือนเวเลสเราจะสูงแหลมนะครับผมก็สามารถเก็บได้ ulti ไปอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดครับ สวยครับ ก็ จังหวะนี้มังกรจะเกิดนะครับผมก็รอมังกรเกิดแล้วก็ เอามังกรครับผม ไม่ต้องกลัวโดนลัดนะครับผมเพราะว่าดูจากเลนบนแล้ว เขาน่าจะอยู่เลนบนกันเยอะครับแล้วก็สามารถได้มังกร เกมนี้เขาเลือก carry มารู้สึกจะ2ตัวนะครับ เราก็เลยน่าจะเล่นง่ายหน่อย รู้จากช็อตนี้แล้วเขาอยู่ล่างกันน่าประมาณ 2-3 ตัวนะครับผม แล้วมี มูลาดเข้าผมครับอยู่กลาง2ครับผม ผมว่าการมอง map เนี่ย เราดูตำแหน่งคู่ต่อสู้เนี่ยผมว่ามันจะทำให้เราเล่นง่ายเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ผมเอะใจอยู่ว่าจะไปช่วยล่างหรือว่าจะกันกลางดีวะครับผม เข้าไปเลยครับอย่างนี้เขาแหลมมาอย่างนี้ก็ได้ครับผม สวยครับ ได้ไป ตัวนึงส่วนมูลาดก็ รอดไปครับ จังหวะนี้เราต้องมาที่เลนล่างแล้วครับ มาช่วยกันป้อมนะ เพราะว่าเพื่อนเราเจ็บละ carry โอเคครับ ได้ไป1ตัว ถ้ามองจากใน map นะครับผมเราจะเห็น carry ยอนกับ mage ฝั่งตรงข้ามนะครับผม อยู่กัน2ตัวนะครับผม ก็ผมว่าน่าจะเอาได้ครับผมเพราะว่าเรามี mage ที่ poke skill damage ได้ไกลอยู่ครับผม จังหวะนี้ผมก็เข้าเลยครับผมไม่คิดมาก เก็บได้ครับเก็บ2สวยงามครับผม จังหวะนี้เลือดเรา low มากเลยนะครับถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะกลับบ้านไปแล้วแต่ผมไม่กลับนะครับ ผมจะพยายามโฟกัสมังกรนะครับผมในช่วงต้นเกมนะครับผมเพราะว่า buff มังกรจะช่วยให้เราฟาร์มไวยิ่งขึ้นครับ The Flash ต้องบอกก่อนเลยว่า ฟาร์มช้ากว่าฮีโร่ฟาร์มตัวอื่นเยอะเลยนะครับผม ในจังหวะนี้เราก็โดนแย่งมังกรไปครับแขนครับผมก็เลยเดินเข้ามาต่อยทีหนึ่ง แต่ก็เพื่อนเราได้ kill นะครับ แต่ตายไป และจังหวะนี้เราก็ยังไม่กลับบ้านนะครับ เลือดน้อยขนาดไหนก็ยังไม่กลับครับผมหิว ต้องเดินเกมให้ไวที่สุดครับผมตอนนี้ผมก็เห็นเลนล่างน่าจะพอมีโอกาสได้เพราะว่า ulti ผมก็มีเข้าเลยครับ เวเลสโดน stun แล้วเปิด ulti อย่างนี้ โฟกัสที่เวเลสครับเลือดน้อย โอ้โหแล้วตายเองเลยครับ ผลของการไม่กลับบ้านนะผม เลือกที่จะกลับบ้านก่อนดีกว่าครับผมช็อตเมื่อกี้นี้ผมพลาดเองครับ สถานการณ์เกมตอนนี้นะครับผมว่าเราน่าจะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามอยู่เยอะเลยนะครับผมดูจากลักษณะการเล่นของพวกเขาเนี่ยน่าจะเล่นกันไม่ค่อยเป็นทีมเท่าไหร่นะครับ น่าอยู่แยกกันบ่อย แล้วจังหวะนี้ผมเห็นเวเลส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลือดไม่เต็มอยู่ข้างล่างผมก็อยากจะเข้าเลยครับ ไม่ค่อยเสี่ยงครับผมว่าน่าจะอยู่ประมาณตัวถึง2ตัวแหละก็เลยเข้าเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มียอนโผล่มาครับผมอย่างนี้แล้วก็มี mage มาช่วยครับ เก็บได้1สวยแล้วยอนต่อ เป็น double kill ไปครับช็อตนี้ แล้วกาลีเลือดน้อยนะครับหิวเลย skill หนึ่งผมพร้อมนะครับผมแต่ผมว่าเขาน่าจะรู้ตัวนะฮะ เขาเลยมายืน warp ตรงนี้แล้วก็ตั้งตัวให้ทันนะครับ เขาน่าจะรู้ตั้งแต่ผม kill ที่เลนล่างนะครับ
ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วจังหวะนี้ต้องกลับบ้านนะครับเลือดน้อยเกินละ มูลาดเข้ามา ulti เอา ไม่โดนผมแล้วผมกด ulti ทำไม จริงๆแล้วมันไม่โดนผมนะครับผม
Speed Force are we?
กด ulti คิดว่ามันจะโดนผมไงแล้วผมจะตาย สงสัยโลกไปหน่อย สถานการณ์เกมตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะครับผม score kill แล้วก็อยู่ที่6ตัวแล้วก็ตายไป1ช่วย4ในระยะเวลา8นาทีครับผม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ในช่วงเวลา8นาทีตอนนี้นะครับผม Dark ก็กลายเป็นร่าง2แล้วครับ คือถ้าได้ Dark ตัวนี้ไปนะครับผมบวกกับสถานการณ์เกมตอนนี้ของเรานะครับผมจะได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยครับผม ว่า หลังจากที่ Dark ปรับมาใหม่แล้วเนี่ยผมว่ามัน สำคัญมากเลยจังหวะนี้มีประเด็นครับ เวเลสเข้ามา ต้องหลบออกมาก่อนครับเพราะว่าโดน damage ของกาลีจังหวะนี้ผมเห็นเวเลสยืนปลดแถบนะครับเข้าเลย กด ulti ครับ แล้วมูลาดเขาจะมี ulti ไหมโอ้โหดันมี ulti อีกก็ตายไปเลยครับ damage mage ฝั่งเรานี้แรงอยู่นะ มูลาดโดนเข้าไปนี่เกือบตายเลยเมื่อกี้นี้โอ้โหนี่ผมว่าถ้าโดนเต็มๆนี่มีสิทธิ์ตายได้เลยนะเมื่อกี้เนี่ย ช่วงกลางเกมถึง late game นะครับผมว่าให้ buff แดง กับ carry ไปก็ดีเหมือนกันนะครับผมเขาจะได้ยิง slow ศัตรูได้จังหวะนี้โอเมนดึงแล้วก็ได้ kill ไปครับ แล้วสลิมปาหอกไปอย่างนี้โดนด้วยครับ อย่างนี้ยอนก็ไม่รอดครับ สังเกตได้ว่า carry ฝั่งตรงข้ามเขาจะยืนกันแหลมมากเลยนะครับผม แล้วยิ่งไม่มีโรมมิ่งที่เป็นแท้งมาคอยรับ damage ให้ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหแบบนี้ carry ฝั่งเขาฟาร์มลำบากมากครับ และช็อตนี้ผมเลือกที่จะปล่อย Dark ที่เลนกลางนะครับผม ตอนนี้ทีมเราสามารถ อรวมแล้วก็ จบเกมได้เลยนะครับผมเนี่ย
I must protect everyone I love. Here they come.
แล้วก็มีประเด็นกันที่ตรง เลนบนครับผมแบบนี้ผมต้องไปช่วยแล้วล่ะ แล้วกาลีปล่อยฝนมาแบบนี้ผมเลือกที่จะเข้าเลยครับเพราะว่าเรามี ulti กด ulti เลยครับยังไงก็ไม่รอด นี่แหละครับ The Flash skill 1เข้าไปแล้วก็ กดต่อยหนึ่งทีแล้วก็กด skill ulti ครับ ก็ได้ kill จังหวะนี้เลือดผมก็น้อยมากเลยนะครับผมแต่ผมก็ยังไม่อยากกลับบ้านนะครับผมอยากจะอยู่ช่วยเพื่อนต่อ
An enemy has been defeated.
ก็พยายามหาเลือดจากคลิปป่าเอาครับ
Your team has destroyed a tower.
และดูเหมือนจะมีประเด็นครับผมที่เวเลส ไม่เข้าดีกว่าเห็นย้อนครับ เข้าไปเลยอันติเรียบร้อยครับผมไม่รอด โอ้แล้วเพื่อนเราดันไปที่เลนกลางค่อนข้างสูงแล้วนะครับผม เราก็ ดูดเลือดจากคลิปไปครับ แล้วตอนนี้ก็ Dark ใกล้จะเกิดแล้วนะครับ ผมก็มาเก็บ blue buff รอ Dark เกิด เราก็น่าจะจบเกมกันได้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ late game แล้วครับ12 นาที ผมก็มาต่อย Dark เลยครับเพื่อนกำลังนัวอยู่ที่เลนบนนะฮะ ผมว่า Dark น่าจะสำคัญกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ทีมเขาน่าจะเกาะป้อมกันแล้วครับผมเราน่าจะเข้าไป fight กับเขาได้ยากครับผมเสียเปรียบ แล้วมีเมื่อกี้เห็นกาลีแวบๆนะครับ แล้วอย่างนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับเรียบร้อยโดนล็อก แหลมทุกตัวเลยครับผมฝั่งเขาไม่ว่าจะเป็น mage ไม่ว่าจะเป็น carry แบบนี้เกมนี้เล่นง่ายมากเลยครับ แล้วเพื่อนเราก็ปล่อย Dark เป็นเรียบร้อยแล้วครับที่เลนกลาง แบบนี้ผมหาจังหวะเข้าเลยครับ โอ้โห โดน stun ของมูลาดก่อน ไหลกลับไปไม่มีใคร ซิลิกา ulti อยู่อ้าว ulti โดนเพื่อนเราตายไปแล้ว หาจังหวะเข้ายากมากเลยครับผมกลับมาเอาป้อมดีกว่า ช่วง late game แบบนี้นะครับผมถ้าเราเข้าไป fight กับเขาเนี่ยแล้วเจอ เราต้องไม่ใช่เจอ damage จากฮีโร่เดียวนะครับผมเราต้องรับ damage จากป้อมด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยเราสามารถแพ้เลยนะครับผม แล้วผมก็เคยแพ้แบบว่า เกมนำแบบนี้มาหลายเกมแล้วด้วย ตอนนี้ผมไปออกับเพื่อนไม่ได้จริงๆครับผม ต้องรอรับ creep ที่เลนบนครับ อาจจะมีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมาเนียนป้อมเราก็ได้ ผมว่าตอนนี้ผมดันเลนบนไปน่าจะดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเพื่อนดูเลนกลางกับเลนล่างให้แล้ว ผมว่ามาช่วยดันอีกเลนหนึ่งก็จะดีเหมือนกัน หา fight ได้ยากครับตอนนี้ แล้วเริ่มมี fight กันแล้วครับผม ผมพร้อมจะไปเสมอครับ ผมไปไวอยู่แล้วครับ เป็น The Flash แล้วเวเลสเดินมาแบบนี้ skill 2ไป จะกด skill 1ไม่ติด ulti ยังไงโอ้โห ตายเลยครับเนี่ยแหละครับ มันจะถ้าเราไปตายบ่อยๆกันแบบนี้แล้วไปตายคนเดียวแบบนี้ครับผมหน้าป้อมเขาแบบนี้โอกาสแบบแพ้โคตรเยอะเลยครับ แบบนี้ผมพลาดครับผม ตั้งหลักใหม่ครับ ตอนนี้ Dark เป็น Dark 15 ทีก็เกิดแล้วครับ เราก็ขึ้นบ้านเขาไม่ได้แบบนี้ก็ต้องพึ่ง Dark ตัวนี้แหละครับผม น่าจะ จบเกมได้ครับ ตอนนี้ทีมเขาหายหมด map ไปนะครับผมต้องระวังไว้ครับการเปิด Dark ก็ดูแล้ว แบบนี้ทีมเขาน่าจะไม่มานะครับ แล้วก็มีโอเมนเราคอยโซน vision ให้ด้วยครับ แล้วจังหวะนี้โอเมนเราน่าจะโดนครับ โอเคได้ Dark ไปดันเลนต่อครับผม ต้องรีบจบให้ไวแล้วครับผมเพราะว่าเขามี carry ทั้ง2ตัวเลย ถ้าโดนสวนขึ้นมานี่ยังไงก็แพ้นะเกมพลิกได้เลยเนี่ย จังหวะนี้ผมเห็นยอนอยู่ตัวเดียวนะครับ อัพ ตายไหม ulti ไปโอ้โห ตายครับผม แล้วเราก็ตายไปด้วยครับผม อย่างดีครับผมที่ตอนนี้ก็ทีมเขาก็ขาด carry ไปแล้วครับผม1ตัว แล้วเพื่อนเราก็ปล่อย Dark มาที่เลนกลางแล้วด้วยครับ พร้อมที่จะจบเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีมเรา แต่ผมก็ตายอยู่นะครับไม่ได้สนุกเลยอยู่แล้ว โอ้แต่เขามีกาลี อุ้ยเกือบตายกาลี กระสุนมรณะเกือบโดนแล้ว แล้วจังหวะนี้ดาเข้าไปในป้อมอย่างนี้ยังไงก็แพ้ครับผมฝั่งตรงข้าม ชัยชนะเป็นของเราครับผมดาวนี้ เรียบร้อยครับผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมและอยากให้ผมทำอีกนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ถ้ามีคำพูดไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพอดีเป็นมือใหม่ โอเคครับไปละ